สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับโก้อีสานพาแดกมาแล้วครับผม มื้อนี้เป็นหูป <coughs> ให้แหดคอจังไรพี่น้องมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นพี่น้องเนื้อตุ๋นกับเนื้อเปื่อยล่ะ อยู่โคราชพี่น้อง ชื่อว่าร้านเจ้าขุนพี่น้องเจ้าขุน เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยแต่ว่าใส่แบบถาดมาพี่น้อง ครับ บรรยากาศ อยู่ในเมืองยังไงเด้อพี่น้องเด้อครับฝากจังไรพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โก้อีสานพาแดก ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตามชมโก้อีสานพาแดกไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศครับ เดี๋ยวคอยเตือนกำลังใจตลอดมาขอบคุณหลายๆพี่น้อง <coughs> โอ้เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ เป็นเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย ที่มีน้ำจิ้มมานำพี่น้องน้ำจิ้ม กินกับเนื้อนี่ครับ มาแซ่บๆเหมือนกันครับ เนื้อนุ่มพี่น้อง อันนี้สิเป็นเอ็นแก้วพี่น้อง ขออนุญาต จิ้มดังนี้ แซ่บพี่น้องถือว่าแซ่บ ผู้ใดอยู่โคราชนี่ต้องมาผ่านมาต้องมาลองพี่น้อง กันผ่านมาหรอวะ เพราะว่าเนื้อเพิ่นนี่ มันนุ่มแล้วก็มีความหอม บ่าวโก้ขี่ไก่มาพอป้ายเป็นบ่ดีเจ้าขุนมันว่าเอ้าคือเป็นตาแซ่บแท้ก็เลยว่า เอาลองมาลองดู กินก๋วยเตี๋ยวข้างในบ่สดน้ำเลย โอ้ แดดไล่เราบัด แดดส่อง นั่งยังไงก็มานั่งถือแดดพอดีบัด ลูกชิ้นเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแท้พี่น้อง คือผมบ่มีแป้งเลยผมว่า ลูกชิ้นเนื้อล้วนๆคิดว่าเนี่ย โอ้ ใส่บักพริกหลายคนเต็มมา เพิ่นขายเริ่มต้นถ้วยละ50 บาท พิเศษ60หน่วยเป็นไงเลย เอาร่วมกันรถ มันแล้วที่เดียวรถ ลูกชิ้นกับแซ่บพี่น้อง เพิ่นเปิดสี่เอ้ยเพิ่นปิด4 โมงแลงเลยพี่น้องบ่ผิดบ่ถือบ่ตัวดีตัวเดียวแล้วก็ได้ ปิด4 โมงแลง เดี๋ยว หากระดาษจักหน่อยก่อน ทั้งกินทั้งฮ้องไห้บาดนี้เอา เพราะว่าเผ็ดก็ใส่หลายเนาะพี่ก็ได้ ก็บ่ได้ใส่หลายปานใดเด้พี่น้องแต่ว่ามันเผ็ดเนาะ กินแล้วเดี๋ยวมันมีน้ำเก๊กฮวยฟรีพร้อมพี่น้อง อันนี้สงสัยเป็นลิ้นพี่น้อง ลิ้น นุ่ม เป็นหยังคือใส่ถาดบ่เด้ขออนุญาตเจ้าของร้านมันนะพี่น้อง ผมขอที่ใส่ถาดกินเด้อครับเด้อก็เลยว่า เพิ่นก็ว่าเอาเลยแล้วแต่เจ้าอั่น เอามันถูกใจเจ้าซะเพิ่นก็เลยว่านะ เอาเนาะหัวม่วนนะพี่น้อง มันใส่ถ้วยมันก็สิหลายอันถ้วยเพิ่นนะ ใส่ถ้วยก็ประมาณ5ถุงนี่ล่ะ กินพอเป็นกินพอกินน้ำแซ่บเนาะ มันบ่พอกินบ้านพอน้ำแซ่บหรอกเจ้าพอกินได้เบิดบ้านพี่น้องไงว่า ว่างั้นฝนตกได้พี่น้องบึ้มๆมามันเช้าแดดออกมา เฮ้ยพายางเมืองลานเมืองลานมันตั้งอยู่ตรงข้ามครับ อยู่กับปั๊มมัน ปั๊มหยัง ปั๊มน้ำมันเนี่ยแต่ว่าอ่านซื้อบ่อย เนาะน้ำยังไงนะ บางกกไม้อยู่แต่ว่าใบมันโลนบัดนี้มันก็เลย <coughs> มีช่องว่างนะ โอ้ผักหลาย ผักเหลียเด้อพี่น้องบ่กินผัก เหลีย เนาะเดี๋ยวสิพายางเบิ่งบรรยากาศ ร้านเพิ่นจักหน่อยพี่น้อง รับฟรี น้ำเก๊กฮวย เมื่อเช็คอินเพิ่นว่า ร้านเจ้าขุนพี่น้อง ร้านเจ้าขุน อยู่โคราชเด้อพี่น้องนครราชสีมาอยู่ตรงข้ามกับปั๊มมัน ปั๊มอิหยังเนาะปั๊ม V Power อิหยังเนาะ ปั๊มน้ำมันแล้วมันปั๊มอิหยังเนาะ เพิ่นเก็บร้านแล้วพี่น้องมันถาเบาโก้ได้เนี่ย ลูกค้าบ่หนีเพิ่นก็บ่หนีนะ อันนี้แม่น พันแม่ครัว ตะกี้เต็มอยู่นี่มันเก็บร้านเบาโก้มากินผู้สุดท้าย สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้มาพ่อเจ้าของร้านพอดีเลย ทำปากไม้กันหน่อยครับเนี่ย ครับ โอ้พอดีผมแวะ มากินร้านนั้น ชื่อว่าร้านนี้ยังครับ
ร้านเจ้าขุนก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหม้อไฟครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหม้อไฟ อยู่เส้นไหนครับ
อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับถนนราชสีมาโชคชัยตรงข้ามกับปั๊มเชลหัวทะเลนะครับ
ติด โอ้ปั๊มเขียวมันบ่เนี่ยผมอ่านบ่ออกไหมหวานไหม
ครับหาง่ายเลยครับ
ครับโอ้เดี๋ยวพายางเบิ้งหน้าร้านพนักงานเบิ้งนี่กลับบ้านแล้วถ่าเจ้าผู้เยาว์เบาโก้เพิ่นว่า เจ้ามากินชากับหมู่ข่อยบ่ได้กลับบ้านนั่นแค่มันมาเอาเว้าอยู่เอาวันนี้พี่น้องเลย
เนี่ยครับติดถนนใหญ่เลยครับหาง่ายๆเลยครับ
โอ้อยู่ตรงกลางก็ปั๊มเขียวเนาะ
มาจากแยกจักราชครับ ขาเข้าเมืองโคราช
แยกจาก อันนี้มาจากตลาดบ่ครับ
ใช่จักราชเลี้ยวซ้าย
โอ้นี่ปั่นไปเป็นบักใหญ่มงคงเลย เจ้าขุนก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น หม้อไฟแซ่บดีพี่น้องเนื้อมันนุ่มดีนะ เส้นนี้ไปไหนครับ
เข้าเมือง
โอ้เส้นนี้เข้าเมือง โอ้ครับ ไปไงมงคง ขี่ม้านี่ เตะตาเลยเพราะว่า เจ้าขุนเนาะ เขามาลองถือว่าแซ่บพี่น้องถือว่าแซ่บ ครับ อัน มีเบอร์โทรป่ะครับ
อะไรนะครับ
เบอร์โทรมีไหมเผื่อ
ฝากเบอร์โทรนะครับใครมาไม่ถูกนะครับ
ครับ ครับผม
0905696992 นะครับโทรมาถามทางนะครับผม
ครับ หรือว่าพิมพ์ผู้ใดมาบ่ถึงเขาก็พิมพ์ว่าเจ้าขุนเนาะ
เจ้าขุนครับหรือดูที่เพจก็ได้ครับ Facebook เจ้าขุนก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหม้อไฟครับมีเพจครับ
ครับ เพจการซื้อร้านนี่เนาะครับเนาะ เพจก็ซื้อเดียวกันกับร้าน โอ้ นั่นเห็นบ่มันรุดบวกอ่ะ เปิดจังโมงฮอดจังโมงครับ
เปิด9 โมงเช้าปิด4 โมงเย็นนะครับ
ตอนนี้ปิดแล้วมันบ่ครับ
<laughs> เรียนเชิญทุกคนครับผม
ปิดแล้วแต่ว่าเบาโก้มา กินข้าวกับหมู ถือว่าแซ่บพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากสิมาอุดหนุน แต่มาได้เด้อพี่น้องอยู่จังหวัดนครราชสีมาเนาะ
ครับโคราชครับผม
โอ้โคราช ผมก็เป็นคนโคราชเหมือนกันเนี่ย
ครับ
แต่ว่าอยู่อำเภอพิมาย
อ๋อ
พ่อนี่เป็นคนพิมาย
ครับ
แม่เป็นคนบุรีรัมย์ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้นะพี่น้องเด้อ
ครับ
ฝากไว้กับร้านเจ้าขุน
ครับ
ก๋วยเตี๋ยว
เนื้อตุ๋นหม้อไฟ
โอ้ครับผมถือว่าแซ่บลูกชิ้นนี่เนื้อล้วนๆเลย
ครับ
ผมกินเนี่ยผมรู้เลยว่าเนื้อล้วนๆ
ครับ
กัดเข้าไปมันติดบึบบึบบึบกึบกึบ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆพี่น้องครับวันนี้โก้อีสานพาแดกขอตัวจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม